กินไข่วันละกี่ฟองถึงได้ประโยชน์ต่อสุขภาพสูงสุดครับผม ไข่ครับเป็นอาหารครับที่อุดมไปด้วยโปรตีน ไขมัน วิตามิน รวมถึงเกลือแร่ต่างๆครับ มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการเลยครับเพื่อนๆ การกินไข่ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคความดันที่สอง รวมถึงโรคอ้วน โรคมะเร็งได้อีกด้วยครับ แต่คนส่วนใหญ่ครับมักจะกลัวหากกินเยอะก็จะส่งผลเสียต่อร่างกาย ซึ่งหลายคนก็ได้เตือนว่าการกินไข่เยอะเกินไป ก็จะมีผลเสียต่อคนที่เป็นโรคหัวใจ เนื่องจากมีคอเลสเตอรอลในไข่นั้นเยอะพอสมควรครับ จึงทำให้คนทุกคนเข้าใจผิดกันไปว่ากินไข่ทำให้มีคอเลสเตอรอลสูง จะส่งผลให้เกิดโรคอ้วนและโรคต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วครับผมการศึกษาไม่ได้บอกว่าห้ามกินไข่ครับ แต่แค่กินให้พอดีเหมาะสมกับร่างกายของเรา และก็ได้มีงานวิจัยจากองค์การอนามัยโลกนะครับ บอกว่าเราสามารถกินไข่ได้ถึงวันละเจ็ดฟองแบบสบายๆเลยครับเพื่อนๆทุกคน สำหรับคนปกติที่มีสุขภาพแข็งแรงครับ สามารถทานไข่ได้วันละเจ็ดฟองได้สบายๆครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยสุขภาพโดยรวมอีกด้วยครับ ความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ รวมถึงอายุสำหรับคนทั่วไปที่มีสุขภาพดีทั่วไปอย่าง ผมนะครับ คนที่มีสุขภาพดีก็คือสามารถทานได้ หนึ่งถึงเจ็ด ฟองต่อวันแบบสบายถือว่าปลอดภัยเลยครับทุกคน แต่คนที่สูงอายุครับก็สามารถทานได้ สองถึงสาม ฟองต่อวันครับ แต่อย่างไรก็ตามคนที่มีปัญหาสุขภาพเช่นโรคหัวใจ รวมถึงหลอดเลือด โรคเบาหวานที่ที่สอง แล้วก็คนที่อ้วนครับ ควรทาน หนึ่งถึงสอง ฟองไม่เกินกว่านั้นครับ เด็กก็ควรทานให้ได้วันหนึ่งฟองต่อวันครับ การกินไข่ครับจะทำให้เราได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายครับ เช่นแคลเซียม ธาตุเหล็ก ซิลิเนียน โอเมก้าสาม ครับ ล้วนแล้วครับ มีความสำคัญต่อร่างกายทั้งนั้นเลยครับ เพื่อนๆทุกคน นอกจากนี้ครับ ไข่แดงครับ ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสี่ยงการเสื่อมของจอประสาทตาและต้อกระจกที่เกิดจากอายุที่มากขึ้นอีกครับ รวมถึงป้องกันโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และมะเร็งอีกด้วยครับผม เพราะว่าไข่ไก่เป็นแหล่งอาหารชั้นดีครับ ที่มีซีลีเนียนซึ่งเป็นแร่ธาตุต้านอนุมูลอิสระที่ต่อสู้กับความเสียหายของเซลล์ คอเลสเตอรอล เป็นไขมันที่ผลิตในตับและก็ลำไส้ของเราครับ สามารถพบได้ในทุกเซลล์ของร่างกาย ปกติเราจะคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีครับ การที่มีคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราครับผม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน